ฉันกลัว
กลัวอะไรเป็นบ้าเหรอ เงินตั้งเยอะ
ท่านจะทำอะไรบ้างก็ไม่รู้
นี่พ่อก็บอกแล้วไงว่าให้รินเหล้าให้ท่านแค่นั้นเป็นบ้าอะไรอยู่ดีก็กลัวขึ้นมาทำแค่นิดเดียวเนี่ยเอาไปให้แม่ได้แล้ว
ไม่เอาอ่ะฉันขอกลับนะ
ไม่ได้ บอกว่าอย่ากลับ ไม่ให้กลับด้วยเธอต้องทำงานฉันให้เงินเธอไปแล้วห้าร้อย
ฉันเอาไปให้แม่หมดแล้วอ่ะ
ทางงั้นก็ยิ่งกลับไม่ได้เลยไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
ไม่เอาอ่ะ
หรือจะให้ฉันตัดชุดเองฮะ
อย่านะอย่านะฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ฉันกลัวแล้วไม่ได้
ให้ฉันตัดชุดให้ไหม หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหยุด
ฉันทำไม่ได้
เงียบ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ
ครูใหญ่คะ ดิฉันเห็นรัศมีจันทราข่มขู่เด็กที่ชื่อว่าวิไลพรค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
รัศมี มานี่ลูก
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิไลพรกัน
นี่ลูกสาวดิฉันค่ะ
โตเป็นสาวแล้วนะครับ
วิไลพร เธอมากับใคร รัศมีใช่ไหม
ค่ะรัศมี ชวนมาค่ะ
เดี๋ยวเธอไปกับครูนะ ครูจะไปส่ง
ขอบคุณค่ะครูใหญ่